แล้วข้างบนก็จะมีเงิบอยู่ หลังจากขึ้นมาแล้วเราไม่มีแมปนะฮะ เราจะมาทางด้านขวานะครับ ก็จะมีเตียงอยู่นะฮะ นี่เรียบร้อยนะครับ เอาเราตรงนี้ไปไม่ได้นะฮะ เราเป้าหมายเราจะต้องขึ้นไปด้านบนนะครับ ที่นี่ easy easy นะฮะ มีบางส่วนที่แม่งเป็นหนาม คราวนี้ขึ้นมาด้านบนเสร็จนะฮะ มันจะมีแมงก็ค่อยๆเก็บไปนะครับ โบะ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 เรียบร้อยซิลเต็ม โบะอืม ลีลา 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 เอีย อุ้ย หอยหลอด คราวนี้มาถึงตรงนี้ละ โป๊ะ คราวนี้มันจะมีตัวด้วงนะฮะ ด้วง ด้วงฮะ เราก็ไปดีกว่าฮะ อย่าไปสู้มัน คราวนี้เราจะลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อให้มันทะลุนะฮะ แต่ทางด้านขวานี้จะมีของอยู่นะครับ เราจะ เอ้ย ไม่ใช่มีของ มีปริศนาอยู่ ตอนนี้เรายังไม่เปิดนะ ปริศนานี้มันมีตั้งหลายจุดนะฮะ เรายังไม่พร้อมทำทีเดียว เดี๋ยวเราพร้อมค่อยมาจัดทีเดียว แวะ แวะ โอ้ย แวะ แวะ ตรงนี้ก็จะเป็นแมปนะครับ ลงมา คราวนี้ตังมีไหม แพงเหลือเกิน ตังไม่มี ขี้เป็ด <laughs> ร้อยยี่สิบ โอ้โห ขาดอีกสามบาทเองนะ อืม เราก็จะได้แมปนะฮะ